Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับท่านกำลังรับชมซีเจโฟ เรียกละอ้อไม่ใช่ กำลังรับชม การฉลอง Subscribe นะครับซีเจโฟ ทีเชอร์นะฮะ ฉลอง 20 Subscribe ท่านก็ได้พบกับ Action ผมจะมาสอน ที่อัดคลิปเอาลง YouTube เอาทุกอย่างเลยสอนให้แม่งหมดเปลือก ฉลอง อะไรวะ20ล้านสมัยอะไรเนี่ย กูอัปเดตไปแล้วมึง ไปทำอะไร ไอ้กูเองกูไม่ผิดเว้ย แต่ยัง นั่นแหละให้ท่านเอาโหลดมา ไอ้กด ท่านไม่ต้องกดยกเลิกผมนะ ให้ท่านนะให้คุณเข้าไปในไดรฟ์ที่คุณเซฟไว้ เช่นดาวน์โหลด อย่างเงี้ย มันก็จะได้ Action มา อย่างงี้นะ และให้ท่านแตกไฟล์ เฮ้ย นะ ทำไมทีเมื่อกี้ไม่แหลกวะ พอท่านแตกไฟล์ เสร็จแล้ว ขึ้นสิ นี่อ่ะ ให้ท่านเซฟไปได้ไหนก็ได้ แต่เราเซฟได้เดสก์ท็อปเลยก็ได้ เซฟไว้โฟลเดอร์ผมจะสร้างว่าอะไรวะ crack ให้เขียนว่า action ทั้งหมดเลย action full ก็เขียนไป แล้วท่านก็เซฟไว้ที่ท่านอ่ะ กดเซฟไว้เช่นดาวน์โหลด จะทำตามผม แล้วถ้ากดโอเค แล้วท่านก็รอสักครู่ แล้วก็รอแป๊บนึงฮะ จนเสร็จ ตรงนี้ กดคลิกเลย English กดไปโหลดไป ให้กด install นี้นะครับ กดไปเลย กดไปเลย กดไป กด ให้กดตรงนี้นะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย กดนะ กด กดไปเลยครับ แต่ผมไม่กด ผมกดไม่ได้ เพราะว่าผมลงมาแล้ว วิธีที่สองวิธีการลงแคร็กนะครับ ก่อนที่ท่านจะลงแคร็ก ท่านก็จะอย่าลืมใส่ Control Panel ด้วยนะ Control Panel ดู Control Panel แล้วก็ท่านก็ดูที่ Control Panel เดิมกดที่อันโปรแกรมให้ตรวจสอบ Action เปล่า ไม่ใช่ ก่อนหน้านั้นอ่ะ ก่อน โอ้ยช่างมาเถอะ ไม่ต้องกด Control Panel แล้วนะ ให้ท่านอ่ะ แยกไฟล์ไว้ตรงนี้อีกหนึ่งกดที่แคทดี แล้วก็เปิดไฟล์อีกไฟล์หนึ่งขึ้นมา Google นี่ อ้าว คอมค้างเหรอ อ๋อ ไม่ค้าง ไม่ค้างครับ ต่อเลย เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อน กลับมาที่เรื่องแคร็กกันต่อนะ เราก็กดเปิดโปรแกรม Action มา เปิดเซฟโปรแกรม Action ให้ท่านกดที่ Connection แล้วกด Open ไม่ต้องกดหรอก ให้ท่านกดไปที่ C แล้วก็กดโปรแกรมไฟล์ แล้วท่านกดไปที่มามิเลียอะไรก็แล้วแต่ไม่มีตัว M นำหน้า ไม่ได้ให้ก็พิมพ์ก็ได้ M มามิเลียเป็นนี้Action แต่ผมไม่มี ผมเซฟไปที่ไหนดีเปิด crack ขึ้นมา crack แค่จะอยู่ใน Action ที่ฉันแตกไฟล์ไว้ กดนี้ กดลากมาเลย กดข้างบน กดไปเรื่อยๆ แต่ผมกดไม่ได้เพราะกำลังอัดอยู่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วทำ Action ข้อ2 Camtasia Studio 8ฉันเข้ามาที่ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้ นี่ Camtasia รอแป๊บหนึ่ง จากอะไรเนี่ยจะไม่ต้องอ่านไป กดไปเลย รอสักหนึ่ง เราจะเข้าหน้าของ Teach Smith เมื่อมันเข้าหน้าของ Teach Smith นะครับ ให้ท่านกดไปที่ Search เขียนว่า Camtasia เขาเป็นอยู่ในหน้านี้แล้ว เลื่อนลงมาแล้วก็กด Camtasia เปิดปิดทู ไม่ใช่หรอก ให้ท่านนะกดไปที่เว็บนี้ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ เหมือนเดิม แล้วกดต่อไปต่อไป ท่านคงรู้นะทำยังไง เสร็จแล้ว เมื่อท่านโหลดเสร็จแล้ว ให้ท่านเข้าไปที่เว็บที่ท่านเซฟไว้ แล้วกด Render ที่มา อะไรเนี่ย โน้ตท่านก็ ถ้าท่านอยากอ่านก็เปิดอ่านมา คือไม่รู้ผมก็ รันไฟ ให้กูรันใช่ไหม นี่ รันเสร็จแล้ว เอาเฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย รันไฟรอสักครู่ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ลืมบอกไปนะเรื่องหนึ่ง ไอ้นี่มันแหลก ข้ามก่อน ครับมาแล้วครับตั้งนานแม่งไม่มาตอนนี้ กดไปเลย ครับมาแล้วครับในที่สุดมันจะขึ้นนะครับตั้งนาน กดนี้ จะเป็นอย่างดีวะ เปลี่ยน ถ้าเลื่อนไปเทไปก่อนเลย โอเคเจอละ เจอ กดไปเลย รอนะรอ เพลงนี้ ผมรู้จักกันหรือเปล่า ถ้ารู้จักก็ เขียนว่า โบลิ่ง เขียนชื่อโบลิ่งนะ นี่ เพลงนี้ก็ สนุกพอตัวเลย ระหว่างที่เรารอโหลดนะก็เพื่อที่โยเกตฟังเหมือนเดิม เยอะมากเลยวิว ถ้าจะถามว่า vivo คืออะไรนะผมจะให้คำตอบได้ว่า ไม่รู้
Toen ik daar
ใกล้เสร็จแล้ว33 วิ 40 40 C C C เข้านั่นคืออะไรผมก็จะบอกให้ดูนะครับว่าคือวินาที Camtasia Studio เพจ 2 นาทีรอแป๊บหนึ่ง จะเปิดอัพโหลดรอเลย นะครับ รอสักแป๊บ รอไว้ก่อน แล้วเตรียมอุปกรณ์รับถ่ายครั้งต่อไป สไลด์ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือ ของเก่า นี่ โอ้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยเนี่ยตั้งแต่เดือนที่แล้ว อันดึกดำบรรพ์ตรงไหนวะเนี่ย ไง ดึกดำบรรพ์เลยแคปบุ๊ก นี่ก็รูปประจำตัวเก่าผม ออสคอร์ด นี่ก็รูปมันเดิมอะ หน้าปก อันนี้ตอนเริ่มเลยอะตอนเริ่ม ถ่ายเริ่มแคสเริ่มอะไรต่างๆ เสร็จจังวะ ฟังกูบ่นไปเรื่อยเลย อ๋อ รอจะนานซะหน่อยรอฟังกูบ่นมา5 ทีแล้ว เดี๋ยว โอ้โห รอ นี่คืออะไรอ่ะ ว่าปัจจุบันอ่ะ มันรวมกันไม่ได้แล้ว มันลงได้ทีละคลิปเท่านั้นใน YouTube อ่ะ มันลดลงคุณภาพ คลิปที่ลงมาทั้งหมดทั้งปวง แล้วความนิยมสุดคือคุณ ที่รับความนิยมสุดคือคุณ ชื่ออะไรนะ ลงมาล่าง ไอ้นั่นหนังคุย อ้าวใกล้เสร็จแล้ว เฮ้ยเสร็จแล้วอ่ะ เสร็จแล้ว ผมได้เซตไว้ว่า ถ้าเสร็จแล้วให้เปิด ขึ้นมาอัตโนมัติแต่ผม ถ้าเปิดเลยเปิด ขั้นตอนนี้นะขั้นตอนที่ เป็นกล้องทำให้ไฟมันเล็กลง จะเอาลง YouTube ได้นะ เพื่อนผมควรรู้ให้ดีนะ ไอแว่นอะ ไอแว่นควรรู้ให้ จะไม่ได้เอาเลยนะหมายถึงเพื่อนผมไอแว่นอะ รู้ดีว่ามันเอาลงใน Facebook เอาลง YouTube ไม่ได้ รอสักแป๊บหนึ่งนะถึงจะขึ้นมา มันดับมันจะเป็นหน้าจอ นี่ คือแล้ว นี่ มันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้ขึ้นมา แล้วเปิดเสร็จ ให้ท่านกด import ไฟล์หรือว่าไฟล์มาลงก็ได้ ให้ท่านหาคลิปที่ท่านน่ะเซฟไว้ แล้วก็มาลง ในคลิปนี้ เช่นอย่างนี้นะ ท่านก็กดเอาวางไว้ในไทม์ไลน์ ควรรู้ไว้เป็นประโยชน์ กด Production and Share กด เลือกคุณภาพ กดเลือกไปเลย โอเค Fucker ชื่อ เจโคเท ก็รอ รอ รอ รอจนกว่า 100% นะครับ แต่ผมจะรอ เพื่อความเร็วของคลิป และเมื่ออัปโหลดลง YouTube ฮะ ก็ กดคลิปของท่านและลง ต้องทำ intro ใหม่ด้วย intro หายจะใช้สองสามสิบใครไหมมา เดี๋ยววะ อุ้ยไม่เอาคลิปนี้ ถ้าอยากได้คลิปนี้นะให้ทักมาเอง เดี๋ยวผมจะส่งให้ขออีเมลด้วย อ้าว นี่ครับ เสร็จแล้ว ก็รอไป เร็วขึ้นเลย 2 นาทีเนี่ยเห็นไหม สบาย งั้นคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะ สวัสดีครับ
It's been a long day without you, my friend.